เรียกว่าถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์อย่างหนักเลยล่ะค่ะของนางเอกสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับสามีมิกกี้นนท์เอาผาดณป้อมเพชรหลังจากมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทั้งคู่หย่าร้างกันแล้วนั้นโดยล่าสุดวันนี้ค่ะ 8 ตุลาคม 2567 เจนี่เปิดใจยอมรับว่าห่างกับมิกกี้มานานหลายปีแล้วค่ะเหลือเพียงสถานะพ่อแม่ให้กับน้องโนล่าโดยเจนี่บอกว่าที่ผ่านมาเจนไม่อยากจะพูดเพราะเจนรู้สึกว่าด้วยความที่เจนมีครอบครัวแล้วและลูกสาวเจนจะแคร์ความรู้สึกของโนล่ามากที่สุดคือถามว่าเจนไม่ว่าจะทุกข์หรืออะไรยังไงขนาดไหนเจนจะรู้สึกว่าเจนอยากเก็บพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้ให้ลูกสาวจริงๆเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาโตขึ้นหรือว่ารับรู้เรื่องราวเขาจะรู้สึกว่าทำไมหมามีอย่างนี้หรือทำไมคนอื่นต้องตัดสินแบบนี้คือเจนแคร์เขาค่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในวงการไม่ได้โตมากับสิ่งที่รายล้อมเขาหรือไม่ได้มีการเรียนรู้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ sensitive มากเพราะเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อแม่อย่างวันที่เจนพูดมันก็จะไปอยู่ใน Google แต่ถามว่าตัวเจนเจนก็ต้องบอกว่าณวันนี้เจนกับมิกห่างกันแล้วเจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะต้องบอกว่าวันนี้เราคือทีมเวิร์กเราทำทุกอย่างให้ลูกเราต้องทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุดไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าความรู้สึกของลูกและเจนว่าเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทุกคนก็อยากจะทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีไม่มีใครอยากเสียใจไม่มีใครอยากผิดหวังโดยเฉพาะเจนนี่อย่างไรก็ตามค่ะทางทีมข่าว WRN บันเทิงขอส่งกำลังใจให้คุณเจนี่และก็คุณมิกกี้ด้วยนะคะกดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN